ดูเหตุสลดนะคะ เป็นสลิงของลิฟต์เนี่ยขาดค่ะ แล้วทำให้คนงานทั้งหมดเนี่ย4ชีวิต ร่วงตกลงมา 3 รายสาหัส 1 รายเสียชีวิตค่ะที่นาทีที่ภรรยาทราบข่าว และไปเห็นศพสามีร้องไห้แทบขาดใจค่ะ คือไม่มีแรงเลยอะค่ะทรุดลงไปกับพื้นแล้วเห็นร่างสามีเสียชีวิตในลิฟต์พลัดตกลงมาความสูงเท่ากับตึก 5 ชั้นนะคะญาติกับเพื่อนเมื่อสักครู่ต้องเห็นว่าช่วยกันกอดปลอบและพาออกไปนั่งพักด้านนอกอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์แอร์ค่ะอยู่ในอาคารพาณิชย์สูง 5 ชั้นย่านตลิ่งชันภายในลิฟต์ชั้นล่างเนี่ยไปเจอร่างคุณอำนาจอายุ 43 ปีเป็นหัวหน้าช่างก็คือเสียชีวิตนะคะและมีถังน้ำขนาด 20 ลิตร 3 ถังกล่องเครื่องมือเสาไม้ถังใส่เศษอิฐ นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีก 3 รายเจ้าของบริษัทคือคุณวิราชัยอายุ 51 ปีในสายสัญชาติเมียนมาและในต้นสัญชาติลาวทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการที่ตามรายงานก็คือสาหัสทุกคนนะคะ และจากการไปตรวจสอบตัวลิฟต์อะค่ะมันเป็นลิฟต์ลักษณะรุ่นเก่าคล้ายกับกระเช้าเพดานลิฟต์เนี่ยจะปล่อยโล่งแล้วใช้วิธีคุณผู้ชมดูนะคะเขาโยงสลิงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นจริงๆลิฟต์นี้รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 350 กิโลกรัม พนักงานในร้านให้ข้อมูลว่าทุกคนที่อยู่ในลิฟต์ 4 คน คือรูปร่างค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเกินแน่นอนเลยค่ะคือไม่ควรจะเกินถ้า
ครับ
4 คนน้ำหนักต้องไม่เกิน 85 ไม่งั้นเกินแล้วอะซึ่งมันเป็นความเป็นไปได้ที่มีอุปกรณ์ไปอีกมันเกินน้ำหนักอะนะคะ
อืม
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังขนของขึ้นไปสร้างกรงนกชั้นบนที่ชั้น 5 ลิฟต์เนี่ยสูงประมาณ 2 เมตรส่วนเสาไม้ยูคายาว 3 เมตรพอลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดปกติตัวสลิงเนี่ยจะชนเพดานด้านบนตึกพอดีแต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีเสาไม้ยูคา 5 ต้นมันขึ้นไปชนเพดานตึกด้วยความที่เป็นลิฟต์รุ่นเก่าไม่มีเซ็นเซอร์ค่ะคงจะลืมไป
ครับ
ก็ทำให้ห่วงคล้องสลิงมันหักและเป็นที่มาที่ลิฟต์ตกลงมาจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอุบัติเหตุก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
อืม
ตำรวจสน.ตลิ่งชันจะเชิญผู้บาดเจ็บหลังจากที่รักษาอาการดีขึ้นแล้วมาสอบสวนอีกครั้งหลังจากออกจากโรงพยาบาลค่ะ